สวัสดีครับ พี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบกับผมจารย์ต้องอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาสอนทำภารกิจ Objective Season Five Kick Off นะครับ ณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นวันที่ 7 มีนาคม 2567 นะครับ ณ เวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ก็จะเหลือเวลาในการทำภารกิจอยู่ 13 วันด้วยกันนะครับ ก็ประมาณ 2 สัปดาห์ด้วยกัน ภารกิจต่างๆ ก็มีเยอะแยะมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายทีละภารกิจแบบละเอียดเลยนะครับ ก็จะมีทองแจกด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้ทองก็มาทำตามนี้ได้นะครับ คลิปนี้ขอสัก 300 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับ ไปดูภารกิจแรกครับ กดเข้าไป Score Goal in Tour Event Match ตรงนี้ครับ กดเข้าไป ตัวนี้ก็คือให้ไปยิงในโหมด Tour Event นั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าไปเล่นในโหมดไหนนะครับ แล้วก็จะพาไปดูวิธีการทำด้วย ภารกิจ Challenge List ตรงนี้ก็คือยิงให้ครบ 9 ประตูในโหมด Tour Event เองนะครับ ก็รางวัลก็จะได้ 60,000 GP เลยทีเดียวก็จะได้ 3 ภารกิจย่อยนะครับ ยิงให้ครบ 9 ประตู เราก็จะได้ทองนะสมมติว่าเราจะได้ทองใช่ไหม เกณฑ์ของการได้ทองก็คือต้องทำ3ภารกิจย่อยใช่ไหมครับ เรามาทำภารกิจนี้เราก็ได้ทองเลยนะครับ โอเค ไปดูนะครับว่าเราต้องไปทำในภารกิจไหนนะครับ ไปกดที่แมตช์ตรงนี้กดเข้าไป โอเค แล้วก็ไปที่คำว่า Event ครับ กดเข้าไปครับ แล้วให้พวกเรามาเล่นในโหมดนี้ครับนี่โหมด Tour Event European Cup ครับ รูปสโมสรอินเตอร์มิลานครับ กดเข้าไป เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ วิธีการง่ายๆเลย ถ้าใครอยากผ่านภารกิจง่ายๆนะครับ กดไปที่ Match Setting ครับ แล้วก็ไปที่ Match Level ตรงนี้ครับ แล้วให้เลือกที่ Bot Beginner Bot Beginner นะครับ คือบอท1ดาวนั่นเอง แล้วก็ Player Control ตรงนี้แนะนำให้เล่นเองครับ มันจะจบง่ายครับ ให้เป็น User Control ครับ โอเคนะครับ ถ้าให้ AI เล่นเองกว่าจะจบกว่ามันจะยิงให้มันนานนะครับ อันนี้เราเล่นแมตช์เดียว เราจบภารกิจนะครับ ยิงแค่ 9 ประตู เราก็จะได้ 3 ภารกิจย่อยแล้วนะครับ ก็จะได้50 ทองไปแบบง่ายดายครับ ตั้งเป็นบอท beginner ไปยิงให้ครบ 9 ประตู จบภารกิจนี้ครับ โอเค ต่อไปครับไปดูภารกิจต่อไปครับ โอเค ไปที่ Objective ครับ แล้วก็ไปที่รูปสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปดูภารกิจที่ 2 ตรงนี้ครับClean Sheet in Tour Event ง่ายๆครับ เมื่อกี้เราไปเล่นในโหมดเมื่อกี้ใช่ไหมครับ โหมด Tour Event ที่เป็นรูปสโมสรอินเตอร์มิลานเมื่อกี้ ให้เก็บ clean sheet หรือไม่เสียประตูไม่เสียประตูในแมตช์นั้นๆ ถ้าเราตั้งเป็นบอท beginner เราไม่เสียประตูอยู่แล้วครับ เพราะว่าเป็นบอท1ดาวยกเว้นเราจะยิงเข้าประตูตัวเองนะครับ เก็บ clean sheet หรือไม่เสียประตูในแมตช์นั้นๆ เราก็จะได้ภารกิจนี้แล้วครับ challenge list ตรงนี้คือจะได้ เหรียญ GP อยู่ 20,000 GP โอเค ง่ายๆเลย ไปเล่นในโหมดเมื่อกี้นะครับ ต่อไป ตรงนี้นะครับ Score Goal in Team Event Match ตรงนี้นะครับภารกิจ Challenge List ตรงนี้ก็คือไปยิงในโหมด Challenge List เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าเราต้องไปเล่นในโหมดไหน ภารกิจก็คือไปยิงให้ครบ 3 ประตู แค่ 3 ประตู โอ้โหง่ายๆเลยครับ อันนี้ก็คือจะเป็นอีเวนท์ที่เล่นกับคน ถ้าจบภารกิจตรงนี้เราก็จะได้ เหรียญ GP รวมๆก็ประมาณ 60,000 GP นะครับ โอเค ตามผมมาทางนี้ครับ ให้ไปเล่นในโหมดนี้นะครับ กดไปที่แมตช์ครับ ที่แมตช์นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า Event ครับโหมด Event ครับกดเข้าไป แล้วให้พวกเรามาเล่นในโหมดนี้นะครับ โหมด Team Event European Cup ครับ ที่เป็น รูปสโมสร นาโปลีตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ เราจะ เลือกอันไหนก็ได้ครับมาเล่นในโหมดนี้ครับ ยิงแค่ 3 ประตูในโหมดนี้เราก็จะได้ภารกิจ ไปเมื่อกี้นะครับโอ เคนะครับ เราจะเอาทีม สโมสรไหนก็ได้นะครับ แล้วแต่เราจะเลือกหรือเราจะมี full team อะไรเราก็สามารถเลือกได้นะครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนทีมก็สามารถเปลี่ยนทีมได้นะครับ ก็มีทีมประมาณนี้นะครับ โอเค ยิงในโหมดนี้ 3 ประตูก็จบแล้วนะครับ ภารกิจก็จะได้อีก 3 ภารกิจย่อย โอเคนะครับ ก็จะได้การ์ด up skill รวมแล้ว ถ้าทำภารกิจแรกกับภารกิจ นี้ก็จะได้ทั้ง ทองและก็การ์ด up skill นะครับ ต่อไปก็คือเหมือนเดิมครับ Clean Sheet in Team Event Match ก็คือไปเล่นในโหมดเมื่อกี้แหละ โดยที่ไม่ต้องไปเสียประตูหรือเก็บ Clean Sheet เพียง 1 ครั้งหรือ 1 แมตช์เท่านั้นเองนะครับ เราก็จะได้ภารกิจตรงนี้แล้วเหรียญ GP 20,000 GP ในตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับสุดท้ายก็คือ eFootball League ก็คือเป็นเล่นในโหมด rank ครับ เล่นในโหมด rank แล้วยิงในโหมด rank ให้ครบ 6 ประตู เราก็จะได้รางวัล 60,000 GP นะครับสรุปแล้วถ้าอยากได้ทองนะครับ ทำให้ครบ 3 ภารกิจย่อย เราก็จะได้ 50 ทองครับ ถ้าอยากได้การ์ด up skill 2ใบครับ หรือ skill training program 2ใบ แล้วก็ทำภารกิจให้ครบ 6 ภารกิจย่อย เราก็จะได้ทั้งทองและก็การ์ด up skill นะครับบอกเลยว่าทั้งทองและก็การ์ด up skill ก็สายฟรีถูกใจสิ่งนี้นะครับ ทองเรายังหาได้ครับ แต่การ์ด up skill เนี่ยเราต้องไปเก็บหรือไปเล่นอีเวนต์ต่างๆนะครับ รวมๆแล้วนะครับ เราก็จะได้ 50 ทองครับ การ์ด up skill 2ใบ แล้วก็เหรียญ GP ประมาณ 20,000ไม่ใช่ 20,000 ครับ 220,000 GP นะครับ โอเค บางคนถามว่าโหมด rank ไปเล่นในโหมดไหนครับ บางคนไม่รู้นะครับก็ไปที่แมตช์ครับ แล้วก็ไปที่ eFootball League ครับ ไปยิงในโหมดนี้นะครับ โหมด eFootball League นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับสำหรับ ภารกิจ Objective Season 5 Kick Off ประจำสัปดาห์นี้นะครับ ซึ่งก็จะมีเวลาในการทำภารกิจอยู่ 2 สัปดาห์ด้วยกัน ซึ่งอีเวนต์ต่างๆ ในแต่ละสัปดาห์ก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ ก็ทำตามนี้เลยครับ 50 ทองการ์ด up skill 2ใบ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ หลายๆคนก็ถามเข้ามาเยอะก็เลย ตัดสินใจทำคลิปนี้บอกกันต่อๆกันไปนะครับ ถ้าใครรู้แล้วก็เราก็เรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับเผื่อใครที่ยังไม่รู้ก็มาทำตาม นี้ได้นะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจ หรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง PES Mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไป ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ